ซูเหยา เมื่อฉันกลายเป็นแม่เลี้ยงผู้โหดร้าย ตอนที่ ยี่สิบเก้า ถึงตอนที่ สามสิบ ตอนที่ ยี่สิบเก้า นับตั้งแต่วันที่สร้างคอกหมูเสร็จ ระยะเวลาก็ผ่านมาหนึ่งเดือน ตอนนี้ได้เข้าสู่กลางเดือนหก เป็นช่วงที่ข้าวสาลีในท้องทุ่งกำลังสุก เมื่อได้มองไปในท้องทุ่งข้าวสาลี ในช่วงที่แสงของวันได้โผล่พ้นขอบเปลี่ยมเขาขึ้นมา มันยิ่งเป็นภาพที่สวยงามจับใจ ที่ซูเหยาคิดว่า ภาพเหล่านี้ไม่สามารถหาได้จากในเมืองอย่างแน่นอน คนเมืองหลวงอย่างบ้านหมิง ตอนนี้พวกเขาก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับงานที่ตนต้องทำเป็นประจำกันได้แล้ว ไม่ว่าจะงานเอกสารที่ไทซานต้องทำทุกวัน นอกจากจะลาหยุดเอง หรืองานเลี้ยงหมูของถิงถิง ที่จะต้องทำทุกวันโดยไม่มีวันหยุด โดยมีตงหยางเด็กหนุ่มร่างสูงผอม ที่ตอนนี้ผิวคล้ำแดดลงไปจนกลายเป็นตัวเกือบดำ เห็นแต่ฟันขาวเวลายิ้ม เป็นผู้รับหน้าที่ทำความสะอาดคอกและเก็บมูลหมู ที่ครั้งแรกเขารู้สึกผะอืดผอม จนถึงขั้นอาเจียนออกมาอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ไม่คิดยอมแพ้ เพราะหากเขาไม่ทำ แม่กับย่าก็จะต้องเป็นคนทำ ซึ่งเขาทนดูไม่ได้ ดังนั้นเขาจะต้องอดทนทำให้ได้ และความพยายามของเขาก็สำเร็จ ทุกวันนี้เขาจึงเริ่มชินกับกลิ่นและมูลของหมูตัวกลมพวกนี้ไปแล้ว แม้ว่าการทำงานหนักจะทำให้เขาผอมลง แต่เขาก็ผอมแบบสุขภาพดี ครอบครัวหมิงในตอนนี้ได้ฉีกจากเนื้อเรื่องเดิมตามที่ซูเหยาเคยอ่านมาไกลแล้ว และกงล้อของโชคชะตาก็ได้เปลี่ยนตามไปด้วยเช่นกัน ภายในบ้านของซูเหยาที่มักจะเป็นที่รวมตัวของคนทุกบ้าน โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็กที่เสร็จจากงานที่ทำเป็นประจำ ทุกคนก็มักจะแวะเวียนมาอยู่ที่นี่กันเสมอ ทำอะไรกันอยู่หรือคะ สองสาวงาม ซูเหยากล่าวแซวแม่กับย่าของตงหยางที่อายุห่างจากกันไม่มากนัก จึงทำให้ทั้งสองสนิทกันและตัวติดกันแทบตลอด นั่งเย็บเสื้อให้หลานๆยังไงล่ะลูก ว่าแต่หนูยังไม่ไปส่งข้าวให้ลูกเขยอีกเหรอ ใกล้เที่ยงแล้วนี่ หวานชิงหยุดเข็มในมือที่กำลังเย็บอยู่ ถามลูกสาวที่ยังมีเวลามาคุยกับตน กำลังจะไปค่ะ หนูเห็นแม่กับคุณป้าก็เลยเดินเข้ามาหา แล้วก็มาเรียกลูกๆให้ไปด้วยกัน ซูเหยาพูดขึ้น พร้อมกับชูปิ่นโตเถาใหญ่ในมือที่ตนถืออยู่ให้แม่ดู เจ้าลูกชิ้นทั้งสามที่กำลังนั่งคัดตัวอักษร โดยมีตงหยางที่กำลังทบทวนบทเรียนอยู่ด้วยกัน ก็หันไปมองแม่ดวงตาเปล่งประกาย แม่ครับ แม่คะ ไปหาพ่อกันค่ะ เด็กน้อยเรียกแม่ของตนพร้อมกับลุกขึ้นยืนอย่างพร้อมเพรียง เซียวหยางกลับไปบ้านเอาข้าวไปส่งให้ปู่ด้วยนะลูก ปู่ซินหยุดงานในมือแล้วหันไปบอกกับหลานชายที่ลุกขึ้นตามน้องๆครับ ตงหยางรับคำ แล้วก็เดินออกจากห้องโถงของบ้านที่เขาได้คิดว่าเป็นบ้านหลังที่สองไปแล้ว พี่ชายรออยู่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวพวกเราค่อยเดินไปพร้อมกัน เสียงเล็กๆของเสี่ยวผิงพูดกับพี่ชายตัวโตก่อนที่เขาจะเดินพ้นประตู ตงหยางก็โบกมือให้น้องเป็นอันว่าตกลง ซูเหยาที่มองพวกเด็กๆสนิทกันดีเธอก็ยิ้มออกมา เธอก็ได้แต่หวังว่าชะตากรรมเลวร้ายคงจะไม่เกิดกับเด็กๆพวกนี้ตามเนื้อเรื่องเดิม แม่คะ ป้าอู หนูกับลูกๆไปก่อนนะคะ ถ้าหิวเดินเข้าครัวได้เลย หนูเตรียมอาหารไว้ให้แล้ว ซูเหยาพูดขึ้น หลังจากนั้นเสี่ยวผิงก็เดินมาจับมือของเธอ โดยที่เสี่ยวเฉินจับอีกข้างสลับกับมู่เฟย พี่ชายสองคนจะสลับมือกันจับมือซูเหยากันเพียงเท่านั้น ส่วนเสี่ยวผิงเป็นข้อยกเว้น เนื่องจากเป็นน้องสาวคนสุดท้อง ที่เขามองว่าพวกตนเป็นพี่ต้องเสียสละ เด็กๆทั้งสามที่ได้เดินกับแม่ พวกเขาก็พูดคุยหัวเราะกันตามประสาเด็ก มีอะไรสงสัยก็ถามผู้เป็นแม่ ซูเหยาเองก็ไม่รำคาญที่จะตอบ พี่ชายครับ พวกเรามาแล้ว เสียงเสี่ยวเฉินตะโกนเรียกตงหยางที่ยืนรออยู่หน้าบ้าน พร้อมปิ่นโตสองเถา ซึ่งซูเหยารู้ดีว่าพี่สาวถิงมักจัดเตรียมอย่างนี้ไว้ทุกวัน หนึ่งปิ่นโตเป็นของไทซานพ่อสามี อีกหนึ่งเป็นของลูกชายตงหยาง ที่มักจะนั่งกินข้าวร่วมกับครอบครัวของเธอ ตงหยางก็กำลังเดินมาหากลุ่มน้องชายน้องสาวอยู่แล้ว แม่เสี่ยวเฉินไม่เรียกเขาก็เห็นอยู่ดี เนื่องจากเขาคอยมองไปทางบ้านของน้องๆตลอดเวลา สมาชิกทุกคนที่มีหมวกปีกกว้างใส่อยู่บนหัว อีกยังสวมเสื้อแขนยาวกันแดดก็พากันเดินมาที่ทุ่งข้าวสาลีสีทอง อีกแค่วันสองวันก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว เจ้าลูกชิ้นทั้งสามเมื่อได้มีพี่ชายตัวโตเข้ามาร่วมเดินทางด้วย ก็ทำให้บรรยากาศจากที่สนุกสนานอยู่แล้วก็สนุกสนานมากขึ้น โดยที่ตงหยางมักจะเป็นฝ่ายถูกน้องๆถามนู่นนี่นั่น เกี่ยวกับเรื่องที่เด็กๆมักจะคุยกันเป็นประจำ หญิงขี้เกียจการงานไม่ทำ วันๆผลาญแต่เงินแต่งแต่ตัว ช่างน่าสงสารคนที่ได้เป็นสามีของหล่อนเสียจริง เสียงพูดจากกระทบกระเทียบดังเข้าหูซูเหยา และเด็กทั้งสี่ที่กำลังเดินผ่านหน้าบ้านมู่ นกกาแถวนี้ปากช่างเน่าเสียจริง คิดแต่อิจฉาคนอื่นอยู่ร่ำไป ชีวิตจะมีความสุขได้ยังไง เด็กๆเอามืออุดหูไว้นะคะ อย่าฟังสิ่งที่ไม่ดี พวกหนูจงจำไว้เรื่องดีๆเราควรทำก็ทำ เรื่องตัวอย่างอะไรของคนที่ไม่ดีก็อย่าหาทำ ซูเหยาผู้ไม่เคยอ่อนข้อกล่าวออกมาเสียงดัง นางซูเหยาแกว่าใคร เสียงของจิวเหลียนดังขึ้น พร้อมปรี่เข้ามาหาซูเหยาด้วยสีหน้าบึ้งตึงโอ้ ใครเป็นนกกาฉันก็ว่าคนนั้นแหละค่ะ ว่าแต่พี่จะเดือดร้อนทำไม ฉันว่านกกาต่างหาก ไม่ได้เอ่ยชื่อพี่สักคำ ซูเหยาลอยหน้าลอยตาตอบกลับไป แต่ว่าอดีตพี่สะใภ้คะ ฉันไม่เจอพี่แค่พักเดียว ดูเหมือนว่าพี่จะผอมลง และหน้าก็ยังมีฝ้ามีกระขึ้นด้วย ตายแล้วทำไมพี่ไม่ดูแลตัวเองเลยล่ะคะ ซูเหยาพูดเหน็บแนมคนตรงหน้าอีกครั้ง ก็อยากอยู่อย่างสงบไม่เป็นเธอก็จัดให้ หล่อนมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน คนทำงานเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ใครจะขี้เกียจเหมือนหล่อน สักวันคงจะได้อดตาย จิวเหลียนก็สวนซูเหยากลับไปทันควันเช่นกัน จะอดหรือไม่อด พี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องครอบครัวของฉันหรอกค่ะ เอาเป็นว่าไปดูแลครอบครัวตัวเองดีกว่านะคะ ซูเหยาพูดออกมาด้วยความรำคาญใจ จิวเหลียนที่กำลังคิดถ้อยคำจะตอบโต้กลับซูเหยาอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงดังของสามีที่ดังขึ้นด้วยความไม่พอใจ ออกมาถึงหน้าประตูบ้านเสียก่อน จิวเหลียน เมื่อไหร่จะมาทำกับข้าว คนหิวจะตายอยู่แล้ว มัวไปอยู่ไหน เสียงถ้อยคำหยาบคายดังออกมาจากในลานบ้านมู่ที่ซูเหยาและเด็กๆจะต้องเดินผ่าน ฉันกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ เสียงจิวเหลียนตะโกนตอบคนด้านในด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่น วันนี้หล่อนถือว่าโชคดีนี่ยะ จิวเหลียนพูดขึ้นชี้นิ้วที่เคยอวบอิ่มไปที่ซูเหยา หลังจากนั้นเธอก็หันหลังรีบก้าวเดินกลับเข้าไปด้านในบ้านของตนทันที ซูเหยาจึงได้แต่ยืนบื้อใบด้วยความงงงวยอะไรกัน ฉันทำผิดอะไร ก็ตัวมาหาเรื่องเขาก่อนแท้ๆ สงสัยเก็บกดช่างเธอเดินต่อดีกว่า ซูเหยาคิด เอามือออกจากหูได้แล้วค่ะ นกกาไปแล้ว พวกเรารีบเดินกันเถอะพ่อน่าจะใกล้เวลาพักแล้ว ซูเหยาบอกกับเด็กน้อยที่เอามือออกจากหูอย่างเชื่อฟัง แม้แต่ตงหยางก็ยังเอามืออุดหูตามน้องๆด้วย เด็กพวกนี้ช่างน่ารักเสียจริง ซูเหยาคิดในใจ คนทั้งห้า เมื่อเดินมาถึงที่ทำงานของไทซาน ทุกคนก็หยุดรอเพื่อให้ตงหยางส่งข้าวให้ปู่ที่หน่วยก่อน เสร็จจากส่งข้าวให้ปู่เรียบร้อยแล้ว คนทั้งห้าก็มุ่งหน้าเดินไปที่ทุ่งข้าวสาลีสีทองเต็มทุ่งนาเป็นสถานีต่อไป พ่อคะ ทางนี้ เสียงเล็กๆของเจ้าลูกชิ้นตัวน้อยตะโกนเรียกมู่หาน ในขณะที่กำลังเดินออกมาจากทุ่งนา คุณคะ เอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดมือก่อนค่ะ นี่ขนาดยังไม่ร้อนมาก เหงื่อคุณยังออกเยอะขนาดนี้ ถ้าหน้าร้อนคุณจะทำงานไหวหรอคะ ซูเหยาพูดออกมาด้วยความเป็นห่วง เธอมองสำรวจสามีของตน ไล่ตั้งแต่หัวลงมาก็พบว่าเสื้อที่เขาสวมอยู่ก็เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ อืม จะว่าไปหุ่นของสามีเราก็ดูดีเหมือนกันนะ กล้ามเนื้ออกก็ดูท่าจะแน่น ซูเหยาคิดเรื่อยเปื่อย ภรรยาครับ คุณเป็นอะไรหิวมากหรือครับ คุณมองผมเหมือนกับอยากจะกินผมอย่างไรอย่างนั้น มู่หานพูดขึ้นหลังจากที่เขาเห็นซูเหยาจ้องมาที่ตนนานแล้ว หิวค่ะ ซูเหยาเมื่อรู้สึกว่าตัวเองคิดเลอะเทอะมากเกินไป จึงรีบพูดแก้เก้อออกมา อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราก็กินข้าวกันเถอะครับ มู่หานพูดขึ้นอย่างเอ็นดูภรรยาสาวตัวน้อย ที่มองเขาไม่กระพริบตา ค่ะ วันนี้ฉันทำของโปรดของสามีมาด้วยนะคะ แล้วก็มีของหวานที่คุณชอบด้วย คุณต้องกินเยอะๆนะคะ คุณคงจะเหนื่อยมาก ซูเหยารีบแกะปิ่นโต พร้อมหยิบจานมาแบ่งข้าวยื่นให้กับสามีก่อน มู่หานที่เห็นการกระทำของภรรยาที่ใส่ใจเขา เขาก็ยิ้มออกมาด้วยหัวใจฟูฟ่อง เมียของเขาช่างน่ารักเสียจริง หลังจากตักข้าวให้สามีเสร็จ ซูเหยาก็หันไปจัดการให้ลูกๆของตน โดยมีตงหยางเป็นผู้ช่วยเหมือนทุกวัน ทำไมคุณยังไม่กินข้าวล่ะคะ หรือว่าคุณไม่ชอบกับข้าวที่ฉันทำให้ซูเหยาถามมู่หานด้วยน้ำเสียงกังวล เมื่อเธอเห็นว่ามู่หานยังไม่คีบกับข้าวกิน ผมรอคุณยังไงล่ะ มากินกันเถอะ เด็กๆก็คงจะหิวแล้ว มู่หานพูด หลังจากนั้นเขาก็คีบกับข้าวเข้าปากกินอย่างเอร็ดอร่อย ซูเหยาที่เห็นว่าสามีกินอย่างอร่อย เธอก็รู้สึกเบาใจ จึงได้กินข้าวในชามของตนบ้าง เด็กๆหลังจากที่กินกันเสร็จ พวกเขาก็พากันไปวิ่งเล่นกับเด็กคนอื่นในหมู่บ้าน คุณอยากจะเอนหลังสักหน่อยไหมคะ ซูเหยาถามมู่หาน ในขณะที่เธอก็เก็บจานข้าวและปิ่นโตให้เรียบร้อย ผมนอนตักคุณได้ไหมครับ มู่หานพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยมั่นใจนัก พลางก้มหน้าลงด้วยความอาย ซูเหยาเมื่อได้ยินคำพูดของสามีในนามเธอก็ตัวแข็งทื่อและรู้สึกตกใจเล็กน้อย แต่พอเธอมองไปที่มู่หาน แล้วเห็นใบหูที่ปรากฏสีแดงจางๆ เธอก็ยิ้มอย่างเอ็นดู ยอมให้เขาหน่อยก็แล้วกัน ซูเหยาคิดในใจ และก็รู้สึกแอบเขินตัวเองเหมือนกัน ได้สิคะ ซูเหยาอ้อมแอมตอบเสียงเบา แล้วก็แกล้งหันหน้าไปทางอื่นด้วยความอาย มู่หานที่เห็นท่าทางเอียงอายของภรรยา เขาก็ยิ้มกว้างออกมา แล้วก็รีบเอาหัวของตัวเองวางลงไปที่ตักนุ่มทันที เนื่องจากหากเขาช้ากลัวภรรยาจะเปลี่ยนใจ สถานที่ที่ครอบครัวมู่นั่งอยู่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ค่อนข้างลับตาคน และผู้คนในยามนี้ก็ไม่มีใครสนใจใคร เนื่องจากพวกเขาเหนื่อยล้าจากการที่ต้องใช้แรงงาน มู่หานเมื่อหัวของเขาได้หนุนตักนุ่มๆหอมๆ ไม่นานเขาก็ส่งเสียงกรนออกมาเบาๆ ซูเหยาที่นั่งว่างๆ ก็คอยมองดูเด็กๆ ทั้งสี่ที่เล่นกันอยู่ไม่ไกลไปด้วย ในระหว่างที่มู่หานกำลังหลับอยู่นั้น เขาก็ได้รู้สึกว่าตัวเองได้ล่องลอยไปยังสถานที่ ที่เขารู้สึกเป็นนรกสำหรับเขาในความทรงจำ สถานที่แห่งนี้ก็คือบ้านมู่หลังเดิม ในฝันเขาเห็นตัวเองในสภาพที่เดินไม่ได้ เห็นลูกน้อยถูกซูเหยารังแกดุด่า หลังจากนั้นภาพนั้นก็จบลง กลายเป็นภาพต่อมาที่เขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ลูกชายหญิงพามา เธอคนนี้บอกว่าตัวเองมีความรู้ทางการแพทย์และอาสาที่จะรักษาขาของเขาให้ แต่ก่อนทำการรักษาให้เขานั้น ผู้หญิงคนนี้มักจะให้เขาดื่มยาก่อนเป็นประจำ หลังจากเขาตื่นการรักษาก็จะเสร็จสิ้นลงเป็นอย่างนี้หลายครั้งที่มู่หานเห็นในฝัน มู่หานที่มองตัวเองในฝันหลับอยู่นั้น เขาก็ได้เห็นว่าแท้จริงแล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นคนรักษาเขา แต่เธอได้นำตัวชายผู้สูงอายุคนหนึ่ง เป็นคนมารักษาแทน มู่หานที่มองอยู่ไม่เข้าใจในการกระทำของเธอ และคิดว่าเธอทำอย่างนี้เพื่ออะไร มู่หานไม่ต้องหาคำตอบนาน ชายชราก็ได้เป็นคนถามในเรื่องที่เขาสงสัยออกมาแทน ที่ฉันทำลงไปก็เพื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ชายคนนี้หาย เขาก็จะได้ไปทำงานแทนฉันยังไงล่ะ และเท่าที่ฉันดูชายหนุ่มในหมู่บ้านมาทั้งหมด ฉันเห็นว่าผู้ชายคนนี้ดูดีกว่าทุกคน ถึงแม้ว่าตอนนี้ขาจะเดินไม่ได้ก็ตาม ผู้หญิงคนนั้นพูดตอบชายชราที่มองไปที่เธออย่างไม่อยากจะเชื่อ แล้วลูกๆของเขาล่ะ เธอก็ยินดีที่จะรับเลี้ยงด้วยอย่างนั้นเหรอ ชายชราที่พอจะรู้เรื่องมู่หานมาบ้างถามด้วยความสงสัย ใครว่ากันล่ะ ฉันก็แค่หลอกใช้เท่านั้นแหละ ลูกคนอื่นใครจะเลี้ยงได้ลงคอยากของเด็กๆ ก็กำลังวางแผนจะเอาเด็กผู้หญิงไปขายด้วย ฉันก็แค่ทำตัวว่าไม่รู้เรื่องไปก็พอ หรือไม่ก็โยนความผิดไปให้นางผู้หญิงโง่ ที่ถูกฉันหลอกให้ทิ้งผู้ชายคนนี้ไปก็เท่านั้น หญิงสาวที่อยู่ในฝันของมู่หานพูดหน้าตาไม่ทุกข์ร้อนออกมา มู่หานที่ฝันถึงเหตุการณ์แบบนี้ เขาถึงกับรู้สึกโกรธผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างมาก ที่รู้เรื่องก็ไม่คิดจะบอกเขา แล้วยังทำให้เขาใช้หนี้บุญคุณโดยการแต่งงานกับเธออีก ในระหว่างที่มู่หานโกรธอยู่นั้น ภาพก็ตัดมาที่ผู้หญิงสาวคนหนึ่งเธอสวยมาก ผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งจ้องอะไรบางอย่างที่เขาไม่รู้จัก พร้อมกับทำสีหน้าหลากหลายออกมา หลังจากนั้นเขาก็เห็นผู้หญิงคนนี้หมดสติลง เขาพยายามร้องตะโกนให้คนมาช่วยผู้หญิงคนนี้ แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน เขาไม่กล้าที่จะไปจับตัวผู้หญิงคนนี้ เพราะกลัวเธอจะเสื่อมเสีย แต่แล้วเขาคิดว่าช่วยคนคงไม่เป็นไร เขาจึงได้เอามือจับไปที่หัวไหล่ของผู้หญิงคนนั้น เมื่อมือของเขาสัมผัสที่หัวไหล่ของเธอ ร่างของเขาก็วูบไป มู่หานคะ สัญญาณเริ่มงานดังขึ้นแล้ว คุณตื่นมาเช็ดหน้าสักหน่อยเถอะค่ะ เสียงหวานใสของซูเหยาได้ปลุกให้เขาได้ตื่นจากการหลับไหล ที่มู่หานคิดว่าเป็นการหลับที่ยาวนานเสียเหลือเกิน ครับ มู่หานตอบรับเสียงแหบ ตอนที่สามสิบ หลังจากที่มู่หานลุกนั่งเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้รับผ้าชุบน้ำเย็นที่ซูเหยายื่นให้ เขาก็รับมาเช็ดตามหน้าและลำคอของตน มู่หานในเวลานี้เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมากแล้ว และเขาก็ได้คิดถึงความฝันนั้นขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้เขานิ่งค้างไป เนื่องจากเขาไม่รู้ว่าทำไมตัวเขาจึงได้ฝันไปในทางร้ายแบบนั้น ตอนนี้ภรรยาของเขาออกจะแสนดี บ้านหลังนั้นกับเขาก็ตัดขาดกันมานานแล้ว ดังนั้นเรื่องเลวร้ายในฝันจะต้องไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆ พี่มู่หานไปทำงานกันเถอะครับ หากช้าจะโดนตัดคะแนนได้ เสียงมู่อันที่เขากำลังจะเดินไปที่ทุ่งนาตะโกนเรียกพี่ชายที่ยังนั่งมึนอยู่ รู้แล้ว มู่หานตะโกนตอบน้องชายกลับไปเช่นกัน ผมไปก่อนนะครับ ตอนเย็นเลิกงานแล้ว ผมจะรีบกลับ มู่หานบอกภรรยา แล้วสิ่งที่ซูเหยาคาดไม่ถึงก็คือ มู่หานได้หอมแก้มเธอ แก้มคุณหอมมาก ผมมีแรงขึ้นเยอะเลย มู่หานพูดจบเขาก็รีบวิ่งไปทางทุ่งนาทันที โดยทิ้งให้ซูเหยาเอามือลูบแก้มของตนด้วยอาการตกตะลึงปนเขินอยู่คนเดียว แม่ครับ อือฮือน้องๆ เสียงมู่เฟยร้องไห้เรียกซูเหยาที่กำลังเหม่ออยู่ให้ได้มีสติขึ้นมา มู่เฟยเป็นอะไรลูก มู่ผิงเป็นอะไร ซูเหยาถามเด็กชายตัวน้อยน้ำเสียงร้อนรน น้องเล็กโดนพี่มู่ฟางกับเพื่อนๆแกล้ง พี่มู่สื่อก็รังแกพี่หยางกับพี่ใหญ่ด้วย เสียงพูดปนเสียงสะอื้นดังออกมาจากมู่เฟยอย่างน่าสงสาร พาแม่ไปหาน้องและพี่เร็วเข้า ซูเหยาที่สำรวจร่องรอยของลูกชายแล้วพูดขึ้น ลูกเดินไหวหรือเปล่า มาให้แม่อุ้มดีไหม ซูเหยาถามกับลูกชายที่ใบหน้ามีรอยฟกช้ำที่มุมปากอย่างปวดใจ ไหวครับ แม่รีบไปช่วยน้องสาวกับพี่ชายเถอะครับ ผมจะพาไป มู่เฟยแม้เขาจะรู้สึกเจ็บปวด แต่เขาต้องทำหน้าที่ในการให้แม่ไปช่วยพี่น้องของตนให้ได้ หยุด หากไม่หยุดอย่าหาว่าฉันรังแกเด็กนะ ซูเหยาตะโกนเสียงดังลั่น เมื่อเธอกับมู่เฟยมาถึงแล้วเห็นความชุลมุนวุ่นวายด้านหน้า แม่จ๋า พวกเขาเอาผ้าผูกผมของหนูไปค่ะ เสี่ยวผิงร้องไห้ชิงฟ้องแม่ของตนออกมา ก่อนที่ซูเหยาจะได้ถามไถ่เรื่องราว ซูเหยาเมื่อเห็นสภาพของลูกน้อยทั้งสองและตงหยาง เธอก็รู้สึกโมโหมาก เสี่ยวหยางไปตามผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าคอมมูนมาที่นี่ พวกเธอเองก็ควรอยู่เฉยๆกันด้วย ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันร้าย ซูเหยาสั่งการตงหยางทันที หลังจากนั้นก็หันไปบอกเด็กวัยประถมในหมู่บ้านสี่คน ที่กำลังคิดขยับตัวหนี โดยสองในสี่เป็นลูกชายและลูกสาวของมู่ปิงกับจิวเหลียน คาอยู่ที่พวกฉัน ฉันจะไป หล่อนจะทำไมนางคนขี้เกียจ เสียงของมู่ฟางลูกสาวของจิวเหลียน ที่อายุเพียงแปดขวบพูดขึ้น ซูเหยาที่กำลังสำรวจลูกชายและหญิงของตนอยู่ เมื่อได้ยินเสียงเด็กหญิงอายุน้อยพูดจาแบบนี้ เธอก็ยังคงพยายามอดทน เด็กหนอ หล่อนยังเป็นเด็ก ซูเหยาท่องในใจ ทำไมหล่อนไม่กล้าทำอะไรฉันสิท่า พวกเราไปกันเถอะ หล่อนไม่กล้าทำอะไรพวกเราหรอก ทำเป็นขู่ เสียงเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบพี่ชายของมู่ฟางพูดออกมาบ้าง เด็กทั้งสี่ก็ต่างหัวเราะอย่างชอบใจกับคำพูดของมู่ซือ ตอนนี้พวกเขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวซูเหยาเลยแม้แต่นิดเดียว ซูเหยาที่ตอนนี้รู้สึกหมดความอดทนแล้ว เธอจึงยืนขึ้นเต็มความสูง แล้วเดินไปขวางหน้าเด็กวัยประถมสี่คน ที่นิสัยไม่น่ารักเหมือนหน้าตาเลยสักนิด ฉันบอกให้พวกเธอหยุดรอไม่ใช่หรือไง ทำไมกล้ารังแกคน แต่ไม่กล้ายอมรับผิด ขี้ขลาดว่างั้น ซูเหยาพูดแดกดันเด็กน้อยพวกนี้เป็นชุด ใครจะหาว่าเธอรังแกเด็กก็ยอม ก็ลูกชิ้นทั้งสามของเธอแขนเขียวขอบปากช้ำขนาดนั้น จะให้เธอยอมได้ยังไง ถึงเธอไม่ได้คลอดเด็กพวกนั้นออกมาเอง แต่เธอก็รักของเธอนะ เลี้ยงมาอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แต่เด็กเกเรพวกนี้กลับมาทำลูกน้อยของเธอบาดเจ็บ จะยอมอยู่เฉยๆได้ยังไงกัน ซูเหยาและเด็กทั้งสี่ต่างก็จ้องตากัน โดยที่ไม่มีใครยอมใคร เด็กฟันน้ำนมยังไม่หมดปากดี ต่างก็คิดว่าผู้หญิงคนเดียวพวกเขาสู้ได้สบาย ซูเหยาเองก็คิดว่าอยากเจ็บตัวก็ลองขยับดูสิ หากฉันจัดการเด็กวัยประถมอย่างพวกเธอไม่ได้ก็ให้รู้กันไป ในระหว่างที่ซูเหยากำลังเล่นจ้องตากับเด็กพวกนี้อยู่ เธอก็รู้ว่ากำลังมีคนเดินมา น้ำตาที่แห้งสนิทของเธอ อยู่ๆก็หลั่งออกมาเหมือนได้รับความเจ็บปวดอย่างหนักทันที เป็นเด็กแล้วยังไง เธอก็แค่ร้องไห้ชิงลงมือก่อนเท่านั้นเอง อาเหยามีอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ แล้วเด็กสามคนนี้ไปโดนอะไรมา ทำไมหน้าและแขนถึงเขียวช้ำแบบนี้กัน เสียงฉีอันที่ถามขึ้นเมื่อเขาเห็นสภาพเด็กน้อยที่ตนเอ็นดู ลุงฉีต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกๆของฉันนะคะ ซูเหยาร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้นพูดขึ้นน้ำตานองหน้างาม ซูเหยาคุณไม่ต้องร้องไห้นะครับ ลูกๆ เป็นอะไร บอกพ่อสิว่าพวกหนูเจ็บตรงไหน เสียงดุ้งของมู่หานที่ตามมาด้วย เมื่อเขาได้ยินว่าลูกๆเกิดเรื่องพูดขึ้นกับภรรยา ส่วนตัวเขาก็มาดูร่างกายลูกสาวลูกชายทีละคน เด็กๆจากที่เงียบเสียงของตนลงแล้ว ก็พากันตาแดงเรื่อร้องไห้ด้วยความเจ็บขึ้นมาอีกครั้ง แล้วยิ่งเห็นแม่ที่พวกตนรักร้องไห้ พวกเขาก็ยิ่งร้องไห้ฟ้องพ่อออกมาอย่างน่าสงสารเล่าทีละคน พวกลุงฟังไม่ทัน ฉีอันพูดขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเล็กๆสามเสียงพูดขึ้นพร้อมกัน ลุงฉีถามกับตงหยางเถอะค่ะ เขาโตที่สุดน่าจะเล่าเรื่องออกมาได้ละเอียด ซูเหยาที่กำลังปลอบลูกทนกลั้นเสียงสะอื้นบอกออกไป ได้ เซียวหยางเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นออกมาให้หมด ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น ลุงและหัวหน้าหน่วยจะจัดการให้เอง ฉีอันหันไปบอกเด็กหนุ่มอายุสิบสองปีตรงหน้า ที่ตาแดงเรื่องมุมปาก แต่สภาพไม่ต่างจากเด็กน้อยทั้งสาม เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมกำลังเล่นเกมเขียนอักษรกับน้องๆทั้งสาม อยู่ๆเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้ามาดึงผ้าผูกผมที่น้าเหยาทำให้กับเสี่ยวผิง เธอกระชากมันแรงมากจนน้องตัวเล็กร้อง เธอก็ยังไม่หยุดดึง ผมกับน้องชายสองคนพยายามห้ามเธอ เสี่ยวเฉินเดินไปจับมือของเธอเพื่อให้ปล่อยมือ เธอก็ไม่ปล่อย แล้วยังผลักน้องล้มลงไปกับพื้นทำให้น้องชายมีแผล เมื่อมู่เฟยเดินเข้าไปเพื่อห้ามเธอ น้องก็โดนเด็กชายคนนั้นกระชากคอเสื้อขึ้น ผมเห็นแบบนี้แม้แม้จะห่วงเสี่ยวผิง แต่ก็เดินเข้าไปช่วยมู่เฟยก่อน แล้วจากนั้นเด็กผู้ชายคนนั้นก็ลงมือชกผม ผมกับน้องชายก็เลยสู้กลับ ทางด้านเสี่ยวผิงก็โดนเด็กผู้หญิงสองคนนี้รังแก แล้วก็โดนแย่งผ้าผูกผมไปในที่สุดครับ ตงหยางเล่าเรื่องทั้งหมดออกมาด้วยใบหน้าเจ็บแค้นที่ตนปกป้องน้องๆไม่ได้ ไม่จริง ลูกฉันต้องไม่ทำอย่างนั้น ฉันเลี้ยงของฉันมาอย่างดี ไม่มีทาง เสียงของจิวเหลียนพูดขึ้นทันควันหลังจบคำของตงหยาง ลูกชายลูกสาวของฉันก็ไม่เป็นคนร้ายกาจแบบนั้นแน่ๆ แกต้องใส่ความลูกฉันอย่างแน่นอน เสียงผู้หญิงที่ร่างผอมและรูปร่างเตี้ยเพื่อนกลุ่มเดียวกับจิวเหลียนพูดขึ้นเหมือนกัน ถ้าเธอบอกลูกของเธอเป็นคนดี แล้วหลักฐานที่อยู่ในมือลูกสาวของเธอทั้งสองคนคืออะไร เธอช่วยเบิกตาที่เล็กเท่าเม็ดถั่วเขียวของเธอให้กว้างๆดูนะ แล้วช่วยดูสภาพเด็กสี่คนของบ้านฉัน กับสภาพเด็กสี่คนบ้านเธอสิ ว่าสภาพมันต่างกันขนาดไหน มีอย่างที่ไหน เด็กวัยแปดเก้าขวบมารังแกเด็กอายุแค่สี่ห้าขวบ ถ้ารักลูกแบบผิดๆกันแบบนี้ ระวังเธอสักวันลูกพวกเธออาจจะต้องเข้าไปนอนในคุก ซูเหยาที่พยายามระงับอารมณ์อยู่ถึงกับกรี๊ดแตกกับแม่รังแกฉันอย่างหญิงสามคนนี้ แก นางซูเหยาแกกล้าดียังไงมาแช่งลูกๆของฉัน จิวเหลียนปรีเข้าไปหาซูเหยา พร้อมกับเงื้อมือหมายจะตบหน้างามที่ตนเกลียดชัง แต่แล้วภาพที่จิวเหลียนเห็นก็พลิกคว่ำพลิกหงาย แล้วเธอก็ลงไปนอนกับพื้นดินอย่างไม่รู้ตัว อยากเล่นกับแม่นะก็เข้ามา ฉันจะฟาดกลับไม่ให้เหลือ ซูเหยากล่าวหมายมาดในใจตน ทุกคนไม่ว่าจะชายหรือหญิง และเด็กทั้งสี่ที่ตอนแรกกำลังคิดหาเรื่องซูเหยา ตอนนี้ถึงกับแข้งขาสั่นยืนไม่อยู่ ต่างพากันนั่งลงกองกับพื้นด้วยความตกใจ ภรรยาคนดีครับ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณโกรธอย่างแน่นอน มูหานที่เห็นการกระทำของภรรยาสาวที่ท่าทางดูแสนบอบบาง ทุ่มคนที่ตัวใหญ่กว่าลงพื้น เขาถึงกับปาดเหงื่อของตน ส่วนผู้ใหญ่ที่พากันเดินมาดูเหตุการณ์ พวกเขาเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเช่นกัน ว่าผู้หญิงตัวเล็กที่เมื่อสักครู่ยังร้องไห้เหมือนดอกสาลี่ต้องหยาดฝน กลับทุ่มคนที่ตัวใหญ่กว่าหลายเท่าได้ หากไม่มาเห็นด้วยตาแล้วมีคนเอาไปพูด หัวเด็ดตีนขาดยังไงพวกเขาก็ไม่คิดจะเชื่ออย่างแน่นอน ฉันขอโทษค่ะ พอดีมือมันลื่นไปหน่อย ฉันควบคุมไม่ได้ อดีตพี่สะใภ้จะต้องให้ฉันช่วยพยุงขึ้นไหมคะ ซูเหยาถามขึ้น แล้วก็เตรียมที่จะเดินเข้าไปใกล้จิวเหลียน มะ ไม่ต้อง ฉันลุกเองได้ จิวเหลียนพูดออกมาปากคอสั่น แล้วก็พยายามลุกขึ้นเองอย่างทุลักทุเล เพราะถึงแม้เธอจะผอมลงมากแล้ว แต่น้ำหนักของเธอก็ยังคงเยอะอยู่ หญิงสาวเพื่อนของจิวเหลียนที่กำลังคิดจะไปหาเรื่องกับซูเหยา ตอนนี้ก็เริ่มก้มหน้าหลบสายตาไม่กล้าสู้หน้าเมื่อเห็นซูเหยามองมา ชี้ นึกว่าจะแน่ เหงื่อยังไม่ทันออกหมดสนุกแล้วเรา ซูเหยากล่าวในใจอย่างปลงๆ ผู้ใหญ่บ้านคะ เรื่องของลูกๆบ้านฉัน ผู้ใหญ่จะตัดสินใจยังไงดีคะ ซูเหยาถามขึ้น เมื่อเธอเห็นว่าทุกคนน่าจะนิ่งกันนานเกินไปแล้ว สหายซูไม่ต้องเป็นห่วง พวกเรารับรองว่าจะให้ความเป็นธรรมกับเด็กที่เป็นผู้โดนกระทำอย่างแน่นอน ผมว่าที่สำคัญ ตอนนี้ควรจะพาเด็กๆไปหาหมอก่อน เสียงหัวหน้าหน่วยคอมมูนที่มาประจำหมู่บ้านพูดขึ้น ได้ครับ ได้ค่ะ เสียงของสองสามีภรรยารับคำ ทางด้านตงหยางก็อยู่กับปู่ของตน หลานน้อยของตา ของปู่เป็นยังไงบ้างลูก เสียงของซูปอกับมู่จางที่รู้ข่าวก็รีบพาหวานชิง อูซิน และบรรดาสะใภ้ก็พากันมาดูลูกและหลานหลาน เซียวหยางเจ็บมากไหมลูก ถิงถิงที่เห็นสภาพลูกชายเธอถึงกับน้ำตาคลอ เซียวหยางของเธอไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นสภาพลูกที่ปากแตกคิ้วแตก แบบนี้ เธออย่าร้องไห้ไป ลูกผู้ชายเพื่อปกป้องสิ่งที่รักและหวงแหน มันก็ต้องย่อมมีบาดแผลกันบ้าง ขอแค่เสี่ยวหยางบ้านเราไม่ไปรังแกใครก่อนก็พอ เสียงแหบของปู่พูดขึ้นพลางลูบหัวหลานชายอย่างอ่อนโยน อูซินก็เดินเข้ามากอดหลานชายของตนเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกที่หลานชายผู้รักสันโดษและความสงบมีเรื่องกับคนอื่น แต่เธอไม่ได้รู้สึกโกรธเลย กลับกันเธอกลับรู้สึกภูมิใจในการกระทำของหลานครั้งนี้ เพราะเธอรู้เหตุผล แต่คราวหลังจะต้องเตือนว่า อย่าพาน้องและตัวเองเสี่ยงอันตรายแบบนี้อีก พวกเราพาลูกๆของเราไปหาหมอกันเถอะค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยมาเรียกร้องความเป็นธรรมที่ลูกๆของเราควรจะได้รับ ซูเหยาพูดขึ้นเสียงดัง เพื่อให้พ่อแม่ของเด็กพวกนั้นได้รับรู้ด้วยว่า ควรจะสั่งสอนลูกยังไงไม่ให้มาสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งกับตนเองและผู้อื่น ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การติดตามและทุกๆความคิดเห็นของท่าน ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและท่านจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ